นนทรีหรือไม้อลาในสวนของเรานะครับ <coughs> ในไร่ของเราครับ นี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับ กิ่งมันนะครับ ทำเฟอร์นิเจอร์ จะทำที่รอง แก้วน้ำวางของนะครับ วางแก้วน้ำนั่งชมวิวครับ วิวที่คลองไส้ไก่ของเรานะครับ เนี่ยกำลังผ่า แต่ไปตัดหญ้าก่อนวันนี้ ตัดหญ้าก่อน เครื่องก็น็อก เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว อันนี้ก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ 80% นะครับ ก็เหลือตรงนี้นะครับ ที่วางขวดน้ำ วางแก้วกาแฟ วางนั่งชม